안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง IVE นะครับแล้วก็มาแสดงความยินดีให้กับ IVE กับเพลง After Like กันด้วย ล่าสุดในตอนนี้นะครับ After Like จาก IVE นั้นสามารถทำ Perfect All Kill ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ยืนหยัดอยู่บนชาร์ตต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะครับ Perfect All Kill ครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็น Perfect All Kill แรกของ IVE เลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ Love Dive นะครับเพลง Comeback ก่อนหน้านั้นเนี่ยชวดโอกาสหรือว่าพลาดโอกาสนี้ไป แต่ว่าครั้งนี้นั้น After Like เนี่ยมาทวงคืนแล้วนะครับ สามารถทำ Perfect All Kill ได้ แต่ในตอนนี้เองนะครับ แฟนๆ ของ IVE เนี่ยถึงแม้ว่าจะดีใจกันอย่างมากมายแล้ว แต่ว่าก็ยังแสดงความดีใจได้ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะเรียกว่าเป็นการ Perfect All Kill แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าชาร์ตนั้นเนี่ย YouTube ยังไม่มีการอัปเดต ยังขึ้นเป็น Repair อยู่เลยนะครับ แต่ว่าในชาร์ตอื่นๆเองเนี่ยอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็น iChart Weekly iChart Real Time หรือว่า Melon Genie Flow Vibe Bugs ต่างๆเนี่ยขึ้นอันดับที่ หนึ่ง หมดแล้วนะครับ มีเพียงแค่ YouTube เท่านั้น แฟนๆ ก็เลยยังคงรอคอยกันอยู่ให้ YouTube เนี่ยได้มีการอัปเดต แล้วก็จะได้เรียกว่านี่คือการ Perfect All Kill แรกของ IVE แล้วก็ Perfect All Kill จาก After Like อย่างเป็นทางการ ยังไงก็ตามหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันดีกว่านะครับ ว่า Perfect All Kill นั้นเนี่ยจะได้รับการยืนยันอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ Perfect All Kill แบบไกลๆไปแล้วนะครับ แฟนๆรอเพียงแค่การยืนยัน รอระบบชาร์ตเนี่ยอัปเดตเท่านั้นเอง หากใครที่เป็นแฟนคลับของ IVE นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้ อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความสำเร็จครั้งใหม่ของ IVE นะครับที่สามารถคว้าเกือบจะเป็น Perfect All Kill มาได้เหลืออีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเพียงแค่ระบบชาร์ตมีการอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ยจะมีการออกมายืนยันอย่างเป็นทางการทันทีเลยนะครับทางระบบชาร์ตเนี่ยจะออกมายืนยันแล้วก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ IVE แน่นอน ยังไงก็รอกันอีกนิดนึงดีกว่านะครับทุกคนให้มันเป็น Perfect All Kill แบบได้รับการยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรานั้นจะมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ IVE แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ IVE แบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาวๆวง IVE เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ IVE หรือว่าหลังจากนี้ชาร์ตนั้นมีการปรับระบบอะไรเรียบร้อยแล้วอัปเดตเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แวะมาบอกกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารกันคลิปนี้ไปแล้วจริงๆแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง